สวัสดีจ้าเพื่อนๆจ้า เย็น กะเดือนเพ็ญกะลุกขึ้นมาเตรียมเสบียงบุญคือเก่าเนาะค่ะเนาะจ้า เมื่อคืนกะฝนตกคือเก่าค่ะแต่ตกบ่แห้ง อันตกพอป้อแปะป้อแปะเนี่ยเนาะค่ะเนาะฝนเสียงฝนเนาะค่ะเนาะ พอหลับมีแห้งอีหยังสิเนาะค่ะเนาะอากาศก็เย็นคือเก่าเนาะค่ะเนาะ จ้า ก่อนอื่นนะคะกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดคอมเมนต์ไว้เด้อค่ะเด้อ เดี๋ยวเดือนเพ็ญกะสิไปหาคือเก่าเนาะค่ะเนาะจ้า มาเลยค่ะ มาสองเทียกสิกลับไปสองเทียมาสามเทียกสิกลับไปสามเทียนะคะบ่ต้องยานค่ะ ใจแลกใจเหมือนเดิมเนาะจ้าเนาะจ้าแล้วก็อย่าลืมเด้อค่ะเด้อ เมื่อวานเดือนเพ็ญเจอสแปมนะคะ สแปมหยังวะติ คือจังหวะล่ะค่ะชมคลิป3 นาทีขึ้นไปก่อนเม้นตามเรื่องราวในคลิปนะคะ จ้ะ มาค่ะ มหัศจรรย์มากเมื่อวานเจออีกแล้วเจอสแปม <laughs> เอาละค่ะพอบ่ต้องบอกหลายนะคะเนาะจ้ะต่างคนต่างรู้นะคะนะ จ้า <coughs> ก็คือเสบียงบุญในมื้อนี้นะคะวันนี้เป็นเช้าวันอังคารที่20 ตุลาคม 2563เนาะค่ะเนาะ เป็นเช้าที่โอ้ดีค่ะอากาศดีค่ะแต่เย็นนิดๆนะคะ ค่ะ นี่แหละค่ะคือเสบียงบุญที่เดือนเพ็ญเตรียมในมื้อนี้นะคะ เห็นปะคะ กวาดก่อน เขาเนี้ยกำลังควรห่วยๆเลยนะคะ ค่ะ มาที่นี่สิบอกนะคะว่าอีหยังเนาะค่ะเนาะจ้า หมูพะโล้ค่ะขาหมูพะโล้นะคะเพื่อนๆค่ะ น่ารับประทานบ่คะ ต้มโดนมากนะคะเพื่อนๆค่ะแต่ขอบอกว่าเดือนเพ็ญเฮ็ดแซ่บมากนะคะสิบอกให้ค่ะ ขาหมูพะโล้ค่ะเห็นบ่คะเพื่อนๆค่ะน่ารับประทานบ่คะ นี่ค่ะ แซ่บมากนะคะเดือนเพ็ญเฮ็ดสุดยอดนะคะ เห็นบ่คะขาหมูพะโล้ค่ะวันนี้ จ้าขาหมูพะโล้ เอาก็กินกับข้าวเหนียวว่าติโอ้มีคนหุงแล้วจ้าบ่ต้องย่านเด้อค่ะเด้อ มีคนหุงเป็นหม้อไปแล้วจ้าเพิ่นบอกว่าเอา แค่หม้อเดียวกับพ่อเนาะค่ะเนาะเพราะว่า เพิ่นกะพระกะหกองค์เพิ่นกะสันบ่เบิดเนาะค่ะเนาะจ้านั่นล่ะเพิ่นก็เลยสั่งไว้ว่าคนหนึ่งหุงข้าวคนหนึ่งเฮ็ดแนวกิน อิหยังก็ได้จังซี่เนาะค่ะเนาะแล้วแต่จังซี่เนาะเนาะ ต่อมาค่ะ อ๋อลืมบอกเนี่ยผ่านเสย ข้าวเหนียวเคี่ยวงูเหมือนเดิมนะคะ ควนห่วยๆเหมือนเดิมค่ะ จ้า แล้วต่อมาค่ะเพิ่นสันเขาแล้วเนาะค่ะเนาะ เพิ่นก็ต้องสันน้ำเนาะค่ะเนาะค่ะ ตัวแทนของน้ำของเดือนเพ็ญก็คือนมเหมือนเดิมเนาะจ้ะเนาะค่ะ วันนี้นมหวาน รสหวานตาไทยเดนมาร์กเนาะค่ะเนาะ ตามภาษา บ้านเดือนเพ็ญเอิ้นก็คือ นมงัวแดงเนาะค่ะเนาะจ้ะ ซื้อม้วนๆ เลยค่ะ งัวแดงค่ะ เอิ้นตามอันกล่องนะคะจ้ะ นมไทยเดนมาร์กรสหวานนะคะ มื้อนี้ค่ะ จ้ะ แผ่นทันทันจ้ะ รับประทานบ่คะ มื้อวานมีตลาดนัดค่ะ ทำทุกวันจันทร์ของบ้านเดือนเพ็ญสิมีตลาดนัด เห็นหยังแบบๆ บ่คะ เดี๋ยวนะคะ เดี๋ยวนะคะ รู้สึกว่าสิมีบางสิ่งบางอย่าง คิดว่านะคะ ถ้าเห็นมดไต่บ่ต้องตกใจแล้วค่ะเด้อ นั่นคือธรรมชาติของขนมหวานนะคะ เดี๋ยวเดือนเพ็ญสิเอาออกค่ะ จ้า อาจสิภาพอาจสิบ่สวยงาม ขอโทษขออภัยด้วยค่ะเด้อ น่ารับประทานบ่คะเพื่อนๆ คะ โอ้ นะคะ เค้กอันฝอยทองและฝอยหยก เห็นบ่คะ เพิ่นเอิ้นฝอยหยกเนาะค่ะเนาะ เห็นบ่คะ กับฝอยทองนั่นค่ะ เอิ้นอันตามชื่อเพิ่นเนาะค่ะเนาะ แม่ค้าเพิ่นพาเอิ้นซั้นดอกว่า <laughs> ฝอยทอง เค้กฝอยทองและฝอยหยกค่ะ เห็นบ่คะ น่าอร่อยบ่คะ แซ่บมากค่ะ เดือนเพ็ญขอบอกเลยนะคะ เห็นบ่คะ ปุดๆ ค่ะ ซูมไปไกลเลยค่ะ เห็นบ่คะ เพื่อนๆ ค่ะ เห็นบ่ เห็นบ่ ค่ะ เห็นบ่ ขึ้นหม่อง ขึ้นหม่อง <laughs> เห็นบ่คะ อุ้ย มื้อนี้ค่ะ ขาหมูค่ะ ขาหมูพะโล้ ต้มขาหมูพะโล้ค่ะ เห็นบ่คะ เขาบอกเลยว่า ต้มสุกยากมาก ต้มเปื่อยยากมากนะคะ <laughs> แต่เดือนเพ็ญก็เฮ็ดนะคะ สิได้เฮ็ดอีหยังแตกต่างแหน่เนาะค่ะเนาะ ค่ะ เห็นบ่คะ ของที่เสบียงบุญที่เดือนเพ็ญเตรียมในมื้อนี้เนาะค่ะเนาะ ก็คือเก่าเนาะค่ะเนาะ ก็ให้เพื่อนๆ มารับบุญพร้อมกันกับเดือนเพ็ญเนาะค่ะเนาะ แค่เม้นว่าโมทนาสาธุ สาธุ สาธุ สามคำนะคะ สะเทือนไปทั้งสามโลกเลยเนาะจ้ะเนาะ นี่แหละค่ะ ตามที่เดือนเพ็ญรู้มาเนาะค่ะเนาะ การทำบุญใส่บาตรทุกเช้าสิเป็นการเริ่มต้นชีวิตใหม่ของเฮาแต่ละมื้อแต่ละเว็น เพื่อความโชคดี เพื่อความ ขอให้มีแต่สิ่งดีๆ นะคะ เข้ามาค่ะ อีหลีค่ะ นี่คือเคล็ดลับของเดือนเพ็ญเนาะค่ะเนาะ ค่ะ นี่แหละค่ะ เดือนเพ็ญอาจจะเป็นคนขี้บ่นแหน่จักหน่อย แต่ก็บ่เป็นหยังเนาะค่ะเนาะ ตามสไตล์เดือนเพ็ญคนเก็บเห็ดนะคะเนาะ โอ้ ลืมบอก เดี๋ยวมื้อนี้ก็สิไปเก็บเห็ดคือเก่าค่ะ นะคะ เพราะรู้สึกว่ามื้อคืนนะคะ รู้สึกฝันเห็นเห็ดเนาะค่ะเนาะ <laughs> เป็นคนที่แบบว่า เฮ็ดหยังล่ะเฮ็ดหยังซ้ำๆแล้วสิฝันนะคะ เก็บมาฝันนะคะ อันเดือนเพ็ญกับมื้อนี้ก็สิพาลองไปเก็บเห็ดเบิ่งนะคะ ว่าสิได้บ่เนาะค่ะเนาะเพราะว่าอันมันก็อากาศมันก็เย็นเย็นมันบ่ฮู้ว่าเห็ดสิขึ้นบ่ขึ้นนะคะนะแต่ว่าหมู่บ้านก็ได้หลายคือเก่าเนาะค่ะเนาะค่ะ ที่เดือนเพ็ญถ่ายคลิปมาให้เบิ่งเนาะค่ะเนาะจ้า ค่ะเห็นบ่ค่ะ นี่แหละค่ะ คือเสบียงบุญที่เดือนเพ็ญเตรียมในมื้อนี้เนาะค่ะเนาะจ้า ก็ให้ทุกคนสุขภาพแข็งแรงนะคะ คิดเงินให้ได้เงินคิดทองให้ได้ทองจ้า คลิปนี้อาจสิอ่านเบ้าโดนแน่เนาะค่ะเนาะกระสันกา จบเพียงเท่านี้เนาะค่ะเนาะ สวัสดีจ้า